สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC คอฟุตบอลของเดอะนัทเทพบอลประจำหน้าคลิปทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เราจะเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอล ในค่ำคืนวันอังคาร 9 กันยายน 2568 ครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงเข้มข้นเหมือนเดิม และแน่นอนครับว่า จะเจอกับเดอะนัทเทพบอลประจำหน้าคลิปแบบนี้ มีแนวทางครับที่น่าเรียกเชียร์หยิบยก 3 คู่ที่ชอบมากนะครับในค่ำคืนวันนี้ เอามาฝากพี่ๆทุกท่านเอาไปเป็นแนวทางกันได้เลยนะครับใครชอบเหมือนกันตามมาได้เลย ส่วนเพิ่มเติมแบบจัดหนักจัดเต็มครับตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ เข้าฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมาครับวันนี้นะครับคู่แรกนะครับเราโฟกัสกันที่ฟุตบอลลีกโทฟี่ของอังกฤษ เป็นเจ้าถิ่นอย่างวีแกนแอตแลติกครับเปิดถิ่นฐานต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเซาท์ฟอร์ดซิตี้คู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับเขาหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างวีแกนครับเหนือกว่าเงื่อนไขวันนี้นะครับแค่ชนะทุกอย่างจบได้เฮกันแบบลั่นๆเลยนะครับเท่าที่นัดเจาะลึกรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้นะครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าถิ่นอย่างวีแกนแอตแลติกได้เลยนะครับแม้ผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมในช่วง 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาจะใกล้เคียงนะครับแต่จุดแข็งของวีแกนคือเกมในบ้าน หลังจาก 5 เกมหลังสุดในถิ่นครับพวกเขาหลุดเสมอไปเพียง 1 เกม และเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุด เพราะฉะนั้นวันนี้วีแกนแอตแลติกครับจะอาศัยความได้เปรียบ และสถิติที่ยอดเยี่ยมในถิ่นของตัวเองอย่างน้อยที่สุดจะเบียดเอาชนะทีมเยือนอย่างเซาท์ฟอร์ดซิตี้ได้ครับมองเจ้าถิ่นอย่างวีแกนแอตแลติกได้เลยครับ คู่ที่ 2 ครับในค่ำคืนวันนี้ที่นัดจิบยกเอามาฝากครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างแบล็กฟอร์ดซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกริบบี้ทาวน์ครับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นชัดเจนนะครับเขามองว่าแบล็กฟอร์ดซิตี้ในถิ่นดูดีกว่าครับเงื่อนไขวันนี้เปิดบ้านบังคับชนะสถานเดียว 1 ประตูให้เล็กๆ 2 ประตูครับได้เห็นแบบเต็มๆนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาให้เรียบร้อยครับค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัดแนะนำครับให้มองเจ้าถิ่นอย่างแบล็กฟอร์ดซิตี้ได้เลยนะครับกริบบี้ทาวน์เนี่ยอย่าไปยึดติดนะครับว่าพวกเขาเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในเวลา2-2 และเอาชนะจุดโทษในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพมาได้นะครับเพราะเกมล่าสุดเองเนี่ยกริบบี้ทาวน์กลับมาเล่นในลีกนะครับเปิดบ้านพ่ายให้กับบริดจ์สตอนโรเวอร์ไป0-1 และแน่นอนนะครับแบล็กฟอร์ดทาวน์อยู่ในช่วงที่กำลังดีและพีคที่สุดของทีมหลังเก็บชัยชนะไปถึง 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุด และจุดแข็งของแบล็กฟอร์ดชุดนี้ครับคือเกมในบ้านที่ดุดันหลังจากเดินหน้าเก็บชัยชนะรวดมาถึง 5 เกมติดเพราะฉะนั้นครับด้วยแนวต้านด้วยกระแสและภาพรวมว่ากันไปตามหน้าเสือวันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีครับของเจ้าถิ่นอย่างแบล็กฟอร์ดทาวน์จะเปิดบ้านและเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนไปลุ้นเมล็ดที่ 2 เพื่อเฮกันแบบเต็มๆก็พอครับมองเจ้าถิ่นอย่างแบล็กฟอร์ดซิตี้ได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่ 3สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลอังกฤษลีกโทฟี่เป็นเจ้าถิ่นอย่างลูตันทาวน์เปิดบ้านครับต้อนรับผู้มาเยือนอย่างบาร์เน็ตคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นค่อนข้างชัดเจนครับเขาหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างลูตันทาวน์เหนือกว่าเงื่อนไขวันนี้เปิดบ้านบังคับชนะเท่านั้น1ประตูยก2ประตูกินครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาเรียบร้อยครับค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัดครับทุกอย่างชี้ชัดว่าลูตันทาวน์จะเปิดบ้านและเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะครับลูตันทาวน์เนี่ยนะครับอยู่ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษส่วนบาร์เน็ตอยู่ใน D2 ของอังกฤษนะครับเกรดบอลคลาสบอลไปลูตันทาวน์เหนือกว่าชัดเจนและเกมวันนี้เองยังได้เปรียบเทียบในบ้านด้วยนะครับที่สำคัญนะครับบอกเลยว่าด้วยแนวต้านด้วยกระแสและภาพรวมวันนี้มันชัดเจนนะครับว่าลูตันทาวน์จะเปิดบ้านและเบียดชนะได้อย่างน้อยๆ1ประตูครับไปลุ้นประตูที่2เพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอ3ทีมครับที่น่าเลือกเชียร์ที่หยิบยกมาฝากวันนี้ครับมองไปที่เจ้าถิ่นทั้งหมดเลยวีแกนแอตแลนติกแบล็กฟอร์ดซิตี้และลูตันทาวน์ส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้ตามมาเจอกับนัดในชมรมทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับมีคำอธิบายเขียนไว้แบบชัดเจนที่สำคัญสปอนเซอร์ของนัดมั่นคงและปลอดภัยมากที่สุดครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ